สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สาวขวัญนะคะ สาวขวัญอยู่ที่อีซูซุซอแสงมงคลนะคะ อยุธยาสาขาโรจนะนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถนะคะ เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ เป็นเกรด LDA นะคะ เป็นสีเทาแลมโบนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ลูกค้านะคะก็คือว่าใส่ฝากระโปรง Kevlar ของมอนซ่าแท้นะคะ แล้วก็นะคะลูกค้าดูนี่ค่ะ ก็คือลูกค้านะคะ ลงล้อนะคะของเลนโซ่แท้เลยนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ถ้าเป็นชุดนี้ชุด D1 SRR นะคะ ก็คือว่าดุมนะคะ คือตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวล้อเลยนะคะ คือเป็นชุดของเขาเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะลงยางนะคะเป็นนิโตะ420 SD นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะก็คือว่าจัดทรงแคะย้ายแหนบนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ ฟิล์ม สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ก็เลือกเป็นฟิล์มเขียวใสนะคะของไฮคูนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเบ็ดเสร็จเลยนะคะ อยู่ที่ 74,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากระโปรงมอนซ่ายางนิตโตะนะคะ แล้วก็ แม็กเลนโซ่แท้ แล้วก็โหลดจัดทรงแบบนี้ทรงแคะๆนะคะกำลังฮิตนะคะ ลูกค้าติดต่อสาวขวัญได้นะคะ เบอร์มือถือ 0624564669 ค่ะ แล้วก็ ID Line นะคะ KWAN6565 ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ